หากินก็ลำบาก
ไปหยังก็ยากมาหยังก็ยากจักหน่อยอยู่นั่นแหล้ว
ทำงานเฮ็ดหยังก็บ่ได้
ก็บ่ได้ใครมีรายได้ดีปานใด
เด็กน้อยไปเฮ็ดงานก็บ่พอได้เฮ็ดแล้ว
ในเรื่องของการให้สินเชื่อเนี่ย ทางสปก.เองเราคำนึงถึงนโยบายของรัฐบาล ก็คือเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งในปีงบประมาณ 2564 เนี่ย ทางจังหวัดมหาสารคาม ได้รับอนุมัติสินเชื่อตามจำนวน 20 ล้านนะคะ เนื่องจากว่าเรื่องของโควิดที่เกิดขึ้น การที่เกษตรกรมีเงินกู้นะคะเข้าไปเนี่ยเกษตรกรเขาก็สามารถที่จะนำเงินกู้ตรงนี้ไปสนับสนุนหรือไปทำอาชีพของเขา เขาก็ไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงในการที่จะไปหากู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินที่จะคิดอัตราดอกเบี้ยในราคาที่สูง เนื่องจากว่าโครงการของภาครัฐในส่วนของสปก.เองเนี่ยเราคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งโครงการเงินกู้ที่สปก.ให้นะคะ อัตราดอกเบี้ยก็คือร้อยละ 4 ต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ แล้วก็ถือว่าเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลด้วยในการที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของความมั่นคงของเกษตรกรนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเงินกองทุนปฏิรูปที่ดินเนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องเป็นเกษตรกรที่ได้รับการจัดที่ดินจากการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งยกตัวอย่างเช่นเกษตรกรที่ได้รับหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินแล้ว หรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆก็คือเกษตรกรที่ได้สปก. 4-01 นะคะ หรือกรณีเกษตรกรที่ได้รับสัญญาเช่า สัญญาเช่าซื้อจากที่ดินเพื่อการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะ
ก็คือมีใบสปก.
ใช่ค่ะ
4-01 ถืออยู่ในมือ
ใช่ค่ะ
เจ้าของที่ที่มีชื่อตามสปก. 4-01 จะมีสิทธิ์เข้าถึงแหล่งเงินนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเกษตรกรมีความสนใจหรือต้องการสามารถที่จะสอบถามได้ที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดแต่ละจังหวัดได้เลยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะสอบถามไปทางผู้แทนเกษตรกร ซึ่งในแต่ละจังหวัดนะคะ ก็จะมีผู้แทนเกษตรกรในคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดอยู่แล้ว จังหวัดละ 4 ท่านนะคะ หรือสอบถามจากอาสาปฏิรูปที่ดิน ก็จะมีอำเภอละ 1 ท่าน หรือสอบถามกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้